สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับหัวข้อที่ว่า ชัดๆเลยว่าเขามีใจแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหม เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้อยู่แล้ว ก็ตั้งสมาธิแล้วนึกถึงเขานะคะ นี่กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองกองที่สามดูได้ทุกเพศนะคะ คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้นะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งสมาธิเลยนะว่าเฮ้ย นึกถึงเขาคนนั้นว่าชัดๆในใจเขาเนี่ยมีเราไหมมีใจให้เราบ้างไหมเออ มาเปิดประเด็นแรกเลยเป็นดวงโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ยังไงดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ เออ ดูได้ทุกเพศนะคะ แล้วก็คนที่เราถามถึงควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะจ๊ะ มาดูกันดีกว่าว่าสำหรับคนที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ยชัดๆเลยว่าในใจเขาอะมีคนกองที่หนึ่งอยู่ในใจไหมในด้านชู้สาวนะจ๊ะไพ่เออ ขอห้าใบค่ะ มีหรือเปล่าในใจเขานะ่ะมีคนกองที่หนึ่งอยู่ในใจไหม ด้านชู้สาวด้านความรักนะจ๊ะ ทำไมเป็นแฮงแมนล่ะ เจ็ดเหรียญคิงเหรียญโอ้ยเธอดีลกับ เอ่อก้อนหินหอยทากหรือเปล่าหื หกดาบ สี่ถ้วยหนึ่งเหรียญณตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ อาจจะไปโฟกัสอยู่ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานการสร้างฐานะ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแบบว่า เอ่อต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะไปโฟกัสในเรื่องของการลงทุนซะมากกว่า ถ้าเป็นการลงทุนหัวใจอ่ะณช่วงนี้ถ้าถามว่ามีไหมเรามองว่ามีในการพิจารณาแต่ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนว่าเอ้ยจะพัฒนาหรือจะไม่ได้พัฒนาหรือจะชอบอะไรยังไงเนี่ยณตอนนี้เรารู้สึกว่ามีแค่อยู่ในขั้นของการพิจารณาถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเหมือนเขาต้องใช้เวลาดูนานกว่านี้หน่อย เออค่อยๆไปกับความสัมพันธ์หน่อยดูทั้งตรรกะดูทั้งความช่วยเหลือนู่นนี่ดูว่าคุณเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำให้ที่พักพิงกับเขาได้ไหมในที่นี้เราไม่จำเป็นต้อง support เขาได้ทุกด้านนะมันเป็นแค่ด้านที่เขาขาดอะว่าเราให้กับเขาได้ไหมแต่ณตอนนี้เรารู้สึกว่าเขามองว่าเรายังไม่ใช่คนคนนั้นน่ะอืมเลยหยิบเรามาพิจารณาเฉยๆแต่รู้สึกว่ายังไม่ใช่แต่มันก็เขาเรียกว่าแหละมันก็ไม่ผิดอะไรที่จะพูดคุยหรือทำความรู้จักกันอืมมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะในความรู้สึกเขานะคะ เป็นความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากเรื่องของการเงินก็มีเรื่องราวบ้างนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันยังไม่ได้เจาะจงหรือว่าดูพิเศษอะไรมากมายนะคะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นเรารู้สึกว่าเราจะใช่หรือเราจะไม่ใช่แต่ในใจเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ็นเอียงไปเหมือนแบบมีอคติกับเราเล็กๆอยู่แล้วนะสำหรับคนที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงนะคะอ่ะมาดูกันต่อหัวข้อต่อไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสนะดวงโดยรวมเธอถ้าอยากเลยอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะว่าในสามเดือนนับจากวันนี้เขาจะมีความคิดที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหมในที่นี้อาจจะจากคนรู้จักมาเป็นคนคุยเนาะสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยจากคนคุยก็เป็นคนที่มีสถานะอะไรอย่างนี้เอออยากจะพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ไหมในสามเดือนนับจากวันนี้เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงคิดถึงนะคะแม้ปัจจุบันจะดูแบบว่าหยิบมาพิจารณาหยิบเรามาพิจารณาเฉยๆนะแต่ไม่แน่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอ่ามีแปดไม้แฮงแมนมาอีกแล้วไล่ไม่ไปนะจ๊ะสามเหรียญแปดถ้วยควีนดาบแล้วก็หกเหรียญอ่าเรารู้สึกว่าใจคนกองนี้ค่อนข้างที่จะอยากให้มีการพัฒนาแบบรวดเร็วแผลบพลันมาไวเคลมไวอะไรประมาณนี้เออแต่ความสัมพันธ์บอกเลยค่ะว่ายังอยู่ในลักษณะเดิมนะเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นค่ะบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมเรียนหรือเป็นคนรู้จักกันอยู่ในลักษณะคนหรือสถานะไม่ชัดเจนหรือคนคุยเคยอยู่สถานะใดก็อยู่สถานะนั้นออกแนวติดพี่น้องโซนสักเล็กน้อยนะคะบางช่วงอาจจะมีการเงียบมีการเหินมีการห่างมีการแบบว่าดูห่างหายกันไปบ้างแต่จริงๆก็ยังคอยส่องคอยมองฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนกองนี้นะที่คอยแบบว่าติดตามชีวิตเขานะคะแต่เรารู้สึกว่าในโมเมนต์ที่เรายังไม่ได้พัฒนาอะไรต่อกันหรือยังอยู่ในสถานะเดิมก็จริงนะแต่มันมีการช่วยเหลือมีความอ่อนโยนมีความอบอุ่นบางอย่างอยู่ในนั้นเออติดทั้ง friend zone ติดทั้งพี่น้องโซนเลยนะคะคนกองนี้อืมดังนั้นเรารู้สึกว่าคนกองนี้ถ้าอยากให้มีการพัฒนาอาจจะต้องมีกลยุทธ์นะในการเข้าหาเขาหน่อยนะคะไม่งั้นความสัมพันธ์ก็จะอยู่เหมือนเดิมแต่แม้ว่าจะอยู่เหมือนเดิมเรามองว่ามีโมเมนต์ที่ดีๆนั่นแหละมีการช่วยเหลือกันเออมีการแบบว่าใส่ใจดูแลอะไรอย่างเงี้ยมีโมเมนต์ที่ดูอ่อนหวานดูโรแมนติกอยู่เหมือนกันได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่เหมือนกันแต่แค่ไม่ได้พัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่นะคะก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรนะจ๊ะอ่ะลืมมาจะเปิด Oracle รักให้หน่อยละกันดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอืมมีอะไรอยากจะบอกอยากจะชี้แนะหรือเปล่า ให้ระวังการลุ่มหลงไว้หน่อยนะ เออ คนกองนี้บอกเลยนะคะ โอกาสมี สิบแปด บวกมีนะ สำหรับบางคนนะคะ เนื่องด้วยตัวเราค่อนข้างที่จะชอบเขาเนาะ ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งกับเขา ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าให้ใจเขาไปง่าย หนึ่ง บางคนอาจจะมี สิบแปด บวกกันได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการให้ใจ การหลงไหล และการรู้สึกว่าเขาก็อาจจะชอบเราเหมือนกัน ถามว่ามันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นไหม มันมีความรู้สึกดีๆค่ะ อยู่ทั้งสองฝ่ายนะ แต่ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เอ่อรักฉาบฉวยสักเล็กน้อยให้ระวังไว้ตรงนี้ไว้หน่อยนะ โดยเฉพาะบางคนที่เจอกันในโลกออนไลน์ อาจจะเป็นในเกม อาจจะเป็นในสื่อโซเชียลต่างๆ หรือแอปต่างๆก็แล้วแต่ ถ้าเจอในโลกออนไลน์เนี่ย ค่อนข้างให้ระวังหน่อยว่ามันอาจจะเป็นรักหวังผล รักหวังเซ็กนะจ๊ะ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนต่างคนต่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลาส่วนตัวของตัวเองอะ ไม่ได้มาโคจรกันสักเท่าไหร่นะ ยังไงให้ระวังไว้หน่อยนะคะ สำหรับคนที่เจอรักออนไลน์ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เจอรักออนไลน์ ค่อนข้างให้ระวังเรื่องของการหวั่นไหว การอ่อนไหว ในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขาทำอะไรนิดนึงก็ค่อนข้างที่จะสะกิดใจเรา ในที่นี้อาจจะมีสะกิดทั้งด้านบวกก็ได้นะ ด้านลบก็ได้ ดูค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายไปหน่อยนะคะ คนกองนี้ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร อ่า บรรดาขอให้ทุกคนได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชิญ เอาละค่ะ มาถึงกองที่สองกันนะจ๊ะ มาดูกัน อ่า ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น ที่คนกองนี้อยากจะรู้ใจเขา เออ ว่าจริงๆแล้ว มีคนกองนี้อยู่ในใจไหม ดูได้ทุกเพศนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงไปนะจ๊ะ ขำๆ แล้วก็ อ่า ต้องเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นมักจี่กันไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาดูชัดๆเลย คำถามแรกเลยว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วในใจเขาอะมีคนกองนี้อยู่ในใจเขาไหม อ่า ขอห้าใบค่ะ สี่ถ้วย ทำไมมองว่ายังไงก็คงไม่มีหรอคะ พลังงานด้านลบค่อนข้างเยอะนะ อืม มองว่ามีนะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดในใจเขานะคะ แต่ในความเจ็บปวดนั้นก็มีความอบอุ่น มีความสุข มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีทัศนคติบางอย่างเกี่ยวกับความรัก คือเวลามองคุณมันจะมีความรู้สึกดีอยู่ในนั้น แล้วก็คอยส่องคอยมองอยู่เรื่อยๆ ไม่ห่างไม่หายไปไหนนะคะ ถ้าเกิดยิ่งในสื่อโซเชียลเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าส่องได้ก็ส่อง ถ้าว่างก็ส่องอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูคุณอยู่ห่างๆ แต่ว่าเวลาดูคุณแล้วอ่ะ มันก็จะมีความเจ็บปวดใจบางอย่าง เช่น อาจจะเป็นบางสถานะที่เขาทำอะไรมากไม่ได้เนาะ เอ่อ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ยังเป็นปมอยู่ในใจเขา มีความเสียใจ มีความแบบเจ็บปวด ไม่รู้ว่าทำให้คุณเจ็บปวด หรือคุณทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ แต่เขาก็รู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็เหมือนแบบหวังว่าคุณจะเจอความรักที่ดี เจอความสุขที่ดี หน้าที่การงานมีความประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขารอเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆให้คุณนะ แต่เหมือนเขาทำอะไรมากไม่ได้อะในใจเขาอย่าว่าแต่คุณเลยว่าคิดว่ามันคงไม่มีหรอก ในใจเขาก็รู้สึกคล้ายๆกันว่าเออ มันก็คงแบบทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อะ ได้แต่ดูได้แต่ส่องได้แต่มอง จิตใจเขาค่อนข้างที่จะผูกพันกับคุณนะ บอกเลย บางคนอาจจะมีด้านอายุแตกต่างกัน หรืออาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเคยสนิทกันนะ ตอนนี้อาจจะดูห่างๆเหินๆกันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึก เป็นมิตรอะเออมีความห่วงใย มีความใส่ใจ มีการอยากดูแล มีความรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่อะอืมแต่เหมือนทำอะไรบ้างไม่ได้อะถ้าถามว่าตามโจทย์นะว่าเออในใจเขามีคุณอยู่ในใจไหมมีค่ะ แต่ออกแนวเป็นแผลใจสักเล็กน้อยนะ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่าแล้วก็ มาดูแนวโน้มที่ว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหมในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้นะคะ จากที่เคยเป็นอยู่เนาะบางคนอาจจะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อน เป็นคนคุยเป็น สถานะไม่ชัดเจนว่าจะได้พัฒนาไปอีกขั้นไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อืม ขอดูซิในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้ เขาคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหมขอห้าใบค่ะ แล้วก็มันเป็นฟังความคิดฝั่งเขาเนาะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ อืม เรามองว่าพัฒนาไม่ได้นะแปดถ้วยขึ้นมาเลย คนที่คุณถามถึงนะตอนนี้อาจจะมีการเหินห่างห่างหายหรือเลิกลากันไปแล้วหรือเปล่าสำหรับบางคู่บางคนนะคะ บางคนอาจจะเป็นด้านจิตใจ บางคนอาจจะด้านระยะทาง ไม่ค่อยได้มาเจอกัน ไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนก่อนก็ได้นะอ่า ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างไหมกับความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้เรามองว่า มันก็มีแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เยอะอาจจะไม่ได้มากเพราะว่าอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาเลยรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ได้พูดคุยอ่ะเออได้อยู่ในโลกของกันและกัน ยังมีกันอยู่ในกันและกันในที่นี้อาจจะได้คุยบ้าง ไม่ได้คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีธุระก็ปรึกษาบ้างอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการพัฒนาเรามองว่ายังนะคะ ในใจเขาณตอนนี้ที่เขาคิดนะ ว่าในสามเดือนนี้เขายังไม่อยากที่จะ พัฒนาไปในทิศทางไหน เพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะเครียด อืม แล้วก็ณตอนนี้อย่าถามความสัมพันธ์เพราะเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ทั้งที่จริงในใจก็ต้องการเราอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไร มีอุปสรรคอะไร ระหว่างคุณกับเขา มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าฝืนไปอ่ะ มันจะยิ่งเหนื่อย มันจะยิ่งเจ็บ อืม แต่ก็ไม่ตัดนะ แต่ก็ไม่ตัดขาดนะ เอาบอกเลยนะ เหมือนจะเหินห่างกัน แต่เรามองว่าเดี๋ยวมันก็จะได้กลับมาคุยกัน อาจจะเป็นแค่การเหินห่างบางช่วงเฉยๆ แม้ว่าจะมีแปดถ้วยขึ้นก็ตาม เอ่อแต่วันติดกับ Temperance มาดามรู้สึกว่ามันเป็นการห่างเฉพาะระยะทางเฉพาะบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้แบบว่าห่างกันตลอดนะคะอืม ก็ยังมีโมเมนต์ที่ดีแต่ถามว่าจะมีการพัฒนาไหมแม้ว่าจะมีการแบบว่าได้พูดคุยได้เข้ามาใกล้ชิดบ้างแต่เรารู้สึกว่ายาก ที่จะได้พัฒนาในสามเดือนนี้นะ อืม ก็อะไรที่ไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นแล้วกันเธอไม่ต้องไปซีเรียสมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้ในเรื่องดวงของความรักในช่วงนี้บ้างค่ะ ขอหนึ่งใบหลักหนึ่งใบรองนะจ๊ะ <laughs> บางคนตีกันอยู่ในใจหรือเปล่าความดีความชั่ว <laughs> ในเรื่องของความรักความรักโลภโกรธหลงแบบว่าพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรให้อยู่ในทางเส้นสายกลางที่สุดหรือเปล่าคะ คนกองนี้ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ งองแงงบ่อยขี้งอนบ่อยหรือไม่พอใจในหลายๆเรื่องในที่นี้อาจจะไม่ได้พอใจในเรื่องของความรักได้หรือไม่พอใจในชีวิตส่วนตัวของตัวเองอ่ะอันนู้นก็ไม่ถูกใจนี่ก็ไม่ถูกใจดูค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายนะแต่ถามว่ารักเขาไหมล่ะ เออแต่ก็ คือเขาไม่ทักมาอารมณ์ประมาณเนี้ยเหมือนอีโก้ค่อนข้างสูงเหมือนกันเขาไม่ทักมาเราก็ไม่ทักไปอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็เอาเก็บมาคิดเอาเก็บมางอนอืมแต่จริงๆในใจอ่ะโอ้ยปากต่อหน้านะไม่รักหรอกนู่นนี่นั่นหรอกแต่ในใจนี่กระโดดจูบเขาแล้วนะคะ <laughs> อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะยังไงคนกองนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดเรื่องของการแสดงออกการพูดจาไว้ด้วยนะอาจจะส่งผลเสียในอนาคตได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักในช่วงนี้ถ้าเกิดจังหวะถ้าเกิดคนโสดนะบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้มีใครที่เราถูกใจเข้ามาในชีวิตแต่เราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีอ่ะ อ่าแล้วก็บางทีคนที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะสำหรับบางคนนะคะให้เปิดใจหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะเป็นรักที่ดีกับเราได้เหมือนกันนะอยู่ๆพลังงานนี้ก็เด้งมานะสำหรับบางคนนะคะที่มีนะถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่มีก็ รอไปก่อนนะจ๊ะเออถ้าเกิดบางคนที่มีแล้วคนคนนั้นอาจจะไม่ได้ถูกสเปคเรา สักเท่าไหร่แต่ถ้าการใส่ใจเขาดีอ่ะเขาดูแลเราดีเขาทรีตเราดีเขาดูอบอุ่นเขาดูเมตตาเขาดูอบอ้อมอารีเอ็นดูรักเราอ่ะเรามองว่าอนาคตเขาอาจจะเป็นรักที่ดีกับเราได้นะอืมยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชิญ เอาละค่ะมาถึงกองที่สามกันแล้วนะจ๊ะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นที่คนกองนี้อยากจะรู้ใจเขา เออต้องเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์การพูดคุยกันจิจ้ากันสักสักระยะหนึ่งแล้วนะจ๊ะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะขำๆไม่ต้องซีเรียสดูได้ทุกเพศนะ มาดูสิว่าในใจเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึง กำลังคิดถึงเนี่ย ในใจเขาจริงๆแล้วชัดๆแล้วมีคนกองนี้อยู่ในใจไหม เออด้านชู้สาวนะจ๊ะด้านพี่น้องด้านเพื่อนไม่เอานะคะอืมขอห้าใบค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรานะคะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็โยนไปให้คนอื่น คนกองนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าระหว่างเรากับเขามันต้องมีความผูกพันมีสายใยอะไรบางอย่างเออมันต้องมันต้องใช่แล้วล่ะวินาทีนี้อืม เออมีแต่ไพ่เหรียญขึ้นนะคะทำไมคิดถึงแต่เรื่องเงินหรือเปล่า <laughs> เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากนิ่งๆนะคะหรือความสัมพันธ์ไปแบบเนิบๆช้าๆเคลื่อนไปข้างหน้าโดยที่เรารู้สึกว่ามันเคลื่อนหรือเปล่ายังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเรา วิ่งตามความรักมากเกินไปหรือเปล่าอืมบางทีคนกองนี้อาจจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาชีวิตตัวเองยัดเยียดเข้าไปในชีวิตเขามากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ในอีกกรณีนึงเรารู้สึกว่าคุณสองคนน่ะรู้จักกันมาสักระยะเรามองว่าอย่างน้อยก็ต้องเกินหกเดือนน่ะ บางคนอาจจะรู้จักกันเป็นปีเป็นสิบปีก็มีนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่ดูนิ่งๆเงียบๆหายๆไป แต่ถ้าถามว่าเขามีคุณในใจไหมบอกเลยว่ามี ตลอดมาค่ะมีคุณอยู่ในใจ มันมีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกลึกซึ้งมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย เอ่อด้วยความที่มันขึ้นหกถ้วยบางคนอาจจะมีความต่างกันด้านสถานะต่างด้านอายุต่างด้านความคิดอะไรอย่างเงี้ยได้นะหรือสังคมอะไรบางอย่างได้ แต่มันจะมีความผูกพัน ความแบบว่าความปรารถนาดีบางอย่างในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ในช่วงนี้เอ่ออย่างที่บอกเนาะบางคนอาจจะดูนิ่งๆเหินๆห่างๆกันไปก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะไปยุ่งเรื่องงานเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยได้โฟกัสกันและกันก็ได้แต่ถามว่ามีไหมบอกเลยว่ามีนะมีมาตลอดค่ะ แต่อาจจะไม่ได้มากอาจจะไม่ได้น้อยเพราะว่ามันมีตาชั่งอะเรารู้สึกว่ามันก็มีเรื่องอะไรบางเรื่องในชีวิตเขาอาจจะสำคัญกับเขามากกว่าที่จะเป็นเราได้เหมือนกันบางช่วงเราอาจจะสำคัญเยอะบางช่วงเราอาจจะสำคัญน้อยแต่ตลอดเวลาที่มีกันและกันน่ะเขามีเราอยู่ในใจนะแต่ยังออกแนวแบบว่า เอ่อคนเคยผูกพันหรือพี่น้องโซนอารมณ์ประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะมันก็มีความรู้สึกดีๆมากกว่าพี่น้องได้มากกว่าเพื่อนได้ มีความรู้สึกชอบมีความรู้สึกรักอยู่ในนั้นนะคะเอ่อบางคนอาจจะเป็นรักแบบผูกพันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้รักหวานแหววสักเท่าไหร่นะมีความรู้สึกดีๆให้น่ะอืม ค่อนข้างที่จะอวยนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะคิดว่าอะไรมันดีแล้วก็เป็นของเราแล้วกันเนาะไม่ก็อาจจะเป็นมาจากความรู้สึกเราก็ได้แทนที่จะเป็นความรู้สึกเขาเอามาดูซิว่าในสามเดือนนี้เขาคิดที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรามากกว่าที่เป็นอยู่ไหมไม่ว่าคุณจะมีสถานะใดก็ตามนะตอนนี้มันจะได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งไหมในสามเดือนนับจากวันนี้จากความคิดเขาจากความรู้สึกเขานะคะอืม ขอห้าใบค่ะ นับจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ยสามเดือนนะจ๊ะ ทำไมดูปิดใจล่ะ บางคนเขาคนนั้นมีเจ้าของแล้วหรือยัง ฮะ หรือไม่ฝ่ายคุณอะโสดจริงหรือเปล่า มันอาจจะติดปัญหาเรื่องสถานะทางสังคมบางอย่าง อาจจะมีเจ้าของก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ เออ หรือสังคมบางอย่างที่ดูแตกต่างกันก็ได้ที่มันทำให้มีการพัฒนาไปช้า แต่ถามว่าจะมีการติดต่อกันมากขึ้นไหม เรามองว่ามีนะ อาจจะมีการได้ติดต่อกันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เอ่อ บางคนถ้าเกิดดีลกับชาวต่างชาติก็อาจจะได้พูดคุยกันมากขึ้น ได้ หรือถ้าบางคนก็เป็นคนไทยเนี่ยแหละ ไม่ใช่ชาวต่างชาติ หรือไม่ได้ไปอยู่เมืองนอก ก็อาจจะได้พูดคุยในโลกออนไลน์มากขึ้น แต่ความสัมพันธ์นะเรารู้สึกว่ามันมีแนวโน้มที่ดีนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นถึงขั้นพัฒนา นึกออกปะ อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะเหมือนโมเมนต์เหมือนจะพัฒนามากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นน่ะ อืม ด้วยความที่ขึ้นสี่เหรียญเนาะ มันมีใครบางคนที่ยังจำกัดพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ยังปิดใจตัวเองอยู่ ยังไม่เปิดใจเต็มที่ เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่จะพัฒนาไปอ่ะ มันจะออกมาดีหรือมันจะออกมาร้ายนะ นู่นนี่นั่น มีการคิด มีการแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเลือกบางอย่างอยู่นะคะ ขอขยายหน่อย ถ้าถามว่าจะได้พัฒนาชัดเจนไหม เรามองว่าในสามเดือนนี้ดูยากนะ อืม เนี่ย บอกเลยว่ามันมีการพัฒนา แต่เป็นการพัฒนาที่ยังไม่ได้มีสถานะอ่ะเธอ ฉันยังโสด เธอยังโสด แต่อาจจะมีการพูดคุยบางอย่างกันมากขึ้น การได้ทำกิจกรรมบางอย่างมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ การได้ใช้เวลากันมากขึ้น หรือเหมือนจะแสดงออกบางอย่างมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้มีสถานะให้แก่กัน แต่ก็เกือบๆแหละ เออ อยู่ในช่วงทำคะแนนนะเธอ เธอต้องทำคะแนนให้ได้ดี เรามองว่าถ้าเกิดบางคนทำคะแนนได้ดีอ่ะ มีโอกาสได้พัฒนาอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ อืม เนี่ย เนี่ย มันมีโอกาสได้ใกล้ชิด ได้ใช้เวลาร่วมกัน อย่าไปคิดเล็กคิดน้อย อย่าไปกังวลใจมาก อย่าพยายามควบคุมความรักนี้มากนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ เอ่อ ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นคนรู้จักอาจจะได้พัฒนาเป็นคนคุย เออ อันนี้ได้ แต่ถ้าถ้าคนคุยอยู่อยากพัฒนาคบหาเรามองว่าอาจจะยังไม่ถึงนะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากก็อาจจะรู้จักกันมากขึ้น ได้สนิทกันมากขึ้น ได้พูดคุยกันมากขึ้น บางคนอาจจะมีการไปแฮงเอาท์ไปกินข้าว ไปได้ใช้เวลาส่วนตัวกันมากขึ้น ลักษณะนั้นได้นะจ๊ะ เออ ก็ไม่ถือกับแย่เนาะ อย่างน้อยเราก็ยังมีเขา ฉะนั้นไพ่เลยบอกว่า มีความหวังเข้าไว้ค่ะ คิดบวกเข้าไว้ แล้วก็เปย์ได้เปย์ค่ะ <laughs> เปย์ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของการกระทำสิ่งดีๆให้เขาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบของเม็ดเงินนะจ๊ะ เอามาดูไพ่สิว่า อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ให้กับคนกองนี้ค่ะ มันมีการถูกใจกันอยู่ คุณก็ถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณ แต่ก็แอบเหล่ๆกันเหมือนยังไม่ได้แบบว่า แสดงออกอะไรมากมาย อาจจะมีการวางมาดอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย แต่คุณอ่ะอาจจะหวังไปเยอะ บางคนหวังถึงขั้นแต่งงาน หวังคบหาทั้งที่จริงแบบว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ แต่ว่ามันมีโมเมนต์ดีๆ มันมีการได้เริ่มต้นบางอย่างในความสัมพันธ์ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่เราหวังในช่วงนี้นะ ถึงขั้นที่เราคิด ถึงขั้นที่เราหวัง แต่มีโมเมนต์ที่ดีๆ ได้ใช้เวลาร่วมกัน เออ ได้มีความผูกพันกันมากขึ้น ได้มีการเริ่มต้น ต้นไม้เพิ่งปลูกอะเธอ อย่าเพิ่งใจร้อน เออ ยัง ยังตัดไม่ได้ เอาไม่ใช่ ดังนั้นมีความหวังเข้าไว้ ขอให้คุณกรณีได้เจอรักที่ดีนะคะ รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะจ๊ะ แล้วก็ทำคะแนนให้ได้ดีนะ ศึกษาเขาศึกษาเรา อะไรที่เขาชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชล